ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เปิดฉากวันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน กาตาร์เจ้าภาพพบกับเอกวาดอร์ทีมแกร่งจากทวีปอเมริกาใต้ คู่นี้ฟาดแข่ง ยี่สิบสาม นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดนัดนี้ เฟลิกซ์ ซานเชต กุนซือเจ้าถิ่นจัดหนักหวังประเดิม สาม แต้ม ในการแข่งขันบอลโลกหนแรกให้ได้มี อับดุลลาซิดฮาเตม อันโมเอดอาลี อัครามอาฟิฟเป็นตัวทีเด็ด ขณะที่กุตาโวอันฟาโร นายใหญ่ทีมเยือนขุมกำลังพร้อมไม่แพ้กันแดนหน้าวาง เอนเนอร์วาเลนเซีย ผนึกกำลัง มิเชลเอสตราดา ลงล่าตาข่ายคู่ต่อสู้ ความพร้อมก่อนเกม เริ่มจากทีมชาติกาตาร์ของทางเฟลิกซ์ซานเชต ซึ่งเจ้าภาพสภาพทีมตอนนี้พร้อมสมบูรณ์สุดๆ จะส่งชุดใหญ่ลงสนามเพื่อหวังเปิดหัวด้วยชัยชนะหนแรกในเวิลด์คัพ เกมนี้จะลงเล่นในระบบ สาม ห้า สอง ตามถนัด แนวรับวาง อับเดนการิมฮัสซาน บาสซามอันราวี และบูอาเลมคูคี ยืนเป็นสามเซนเตอร์ฮาฟ อับดุลลาซิดฮาเตม กองกลางตัวเก่าที่ติดทีมชาติเกิน หนึ่งร้อย นัดบัญชาเกมกลางสนาม แดนหน้าวาง อันโมเอสอาลี ดาวซันโวของทีมลงล่าตาข่ายคู่กับอัครามอาฟิฟ ขณะที่ทีมชาติเอกวาดอร์ที่มีกุตาโวอันฟาโรกุมบางเหียน ไม่มีปัญหาในการจัดทัพในเกมนัดเปิดสนามตัวหลักๆอยู่กันพร้อมหน้า โดยจะลงเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับมี เฟลิกตอเรส ปิเอโรฮินคาปี ยืนเป็นประการหลังคู่กลาง มอสเซสไคเซโด กองกลางจากไบรตันทีมดังจากพรีเมียร์ลีก จะขับเคลื่อนเกมกลางสนามร่วมกับกอนซาโล พลาตา คาร์ลอกูเอโซ โรมาริโอ อิบารา แดนหน้าวาง เอนเนอร์วาเลนเซีย ดาวยิงตัวเก่งลงล่าตาข่ายคู่กับมิเชล เอสตราดา ค่า สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีม ทีมชาติกาตาร์ ซาอัด อับดุลลาอันชีพ อิดมาอิน โมฮัมหมัด อับเดงการิมฮัสซัน บาสซามอันราวี บูอาเลม คูคี โฮมัมอาเมด อับดุลลาซิดฮาเตม คาริม บูดีอาบ ฮัสซัน อันเฮอด อันโมเอดอาลี อัครามอาฟิฟ ทีมชาติเอกวาดอร์ อเล็กซานเดอร์ โดมิงเกต โรเบิร์ต อาโบเลดา ปิเอโรฮินคาปี เฟลิกตอเรส เพอร์วิส เอสตูปิยาน โรมาริโอ อิบารา คาร์ลอส กูเอโซ มอยเซส ไซเซโด กอนซาโล พลาตา เอนเนอร์ วาเลนเซีย มิเชล เอสตราดา ทัศนะประเดิมสนามนัดแรกของศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กาตาร์ เจ้าภาพต้องเน้นเป็นพิเศษ แม้ว่าศักยภาพของทีมจะเป็นรองเอกวาดอร์อยู่พอสมควร แต่กองเชียร์คนที่ สิบสอง เต็มความจุ หกหมื่น คนน่าจะช่วยให้แข้งกาตาร์ฮึกเหิมได้พอสมควร ด้านทีมเยือนจากแดนละตินอเมริกา ชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งพอตัวบรรดาทีเด็ดอย่าง มอยเซส ไซเซโด เอนเนอร์ วาเลนเซีย มิเชล เอสตราดา อยู่กันพร้อมหน้าน่าจะสู้กับเจ้าถิ่นได้สนุกแน่ รูปเกมเชื่อว่ากาตาร์จะเดินเกมรุกเพื่อหวังเก็บชัยประเดิมสนามและเอาใจกองเชียร์ แต่จังหวะทีเด็ดทีขาดอาจจะไม่เฉียบคมเท่าไหร่ แถมบุกเพลินๆมีโอกาสที่จะโดนเกมโต้กลับเร็วของเอกวาดอร์เล่นงานคู่หัวหอก วาเลนเซียเอสตราดา มีทั้งความเร็วและเฉียบขาดน่าจะช่วยกันยิงพาทีมคว้าชัยไปในที่สุด